สวัสดีครับทุกคนนะครับผมนะฮะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเกม Unturned นะครับผมและการสร้างกลุ่มใน Steam นะฮะหลายคนอาจสงสัยนะครับผมในเกม Unturned เฮ้ยทำไมคนอื่นเขาถ่ายแล้วแบบเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่จุดตรงนู้นครับมันมีจุดขาวๆโผล่มาใช่ไหมฮะ นั่นครับผมคือการเขาอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับผมอยู่กลุ่มเดียวกันใน Steam นั่นเองนะฮะโอเคตอนนี้เรามาดูวิธีการสร้างกลุ่มใน Steam ก่อนเลย ขั้นแรกนะครับผมเมื่อเราเปิด Steam ขึ้นมานะฮะให้เรากดที่ชื่อของเรานะครับผมนี่นะฮะ thio นะครับผมที่ผมตั้งไว้ก็คือ thio นะฮะ แล้วเมื่อเรากดเข้ามานะครับผมเราจะเจอนี่ฮะคำว่ากลุ่มนะครับผมคนอื่นจะเป็นกลุ่มนะฮะ GROUP นะครับผมกดเข้าไปในคำว่ากลุ่มครับโดยไม่รีรออะไรนะฮะ ปั๊บนะฮะนี่คือกลุ่มของผมนะครับผมที่มีอยู่ตอนนี้นะฮะเมื่อวานได้ลอง test กับกลุ่มนี้ไปนะครับผม โอเควันนี้เรามาสร้างกลุ่มใหม่กันเลยดีกว่า นะฮะใครอยากเข้ากลุ่มก็เข้าได้นะครับผม กลุ่มก็คือ นะครับผมแน่นอนนะ MrBlackThio แน่นอนครับผม MrBlackThio นะครับผม CH นะครับผม CH แน่ตัวแล้วก็กดเข้าตรวจสอบนะครับผม เขาบอกว่าใช้ได้นะฮะ อักษรย่อครับผม นี่มีอยู่แล้วปั๊บปั๊บเฮ้ยนี่นะครับผม MRBT นั่นเอง ลิงก์กลุ่ม MRBT yes นะครับผมใครอยากเข้าก็พิมพ์ตามนี้นะฮะ steamcommunity.com group นะครับผม MRBT นั่นเองนะตรวจสอบความพร้อมนะครับผมใช้ได้นะครับผมแล้วก็กดเป็นกลุ่มสาธารณะซะเลยถ้าอยากให้คนอื่นเห็นได้นะฮะ โอเคกดคำว่า create เข้าไปครับ ยืนยันนะฮะกด create เข้าไปนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็แค่ประวัติตัวย่อนะครับผม เราเองนะ น่าเราก็ใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับผม นี่นะฮะ โอเคภาษาไม่แสดงอะไรไม่แสดงประเทศไม่แสดง เลือกไฟล์อัปโหลดเดี๋ยวค่อยเลือกก็ได้นะครับผม โอเคตอนนี้เราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงกันไปเลยนะฮะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับตอนนี้เรามีกลุ่มแล้วนะครับผม เราก็แค่ให้เพื่อน เพื่อนนะครับผมกดเข้ามาจอยกลุ่มเราตามลิงก์นี้เลยนะฮะ ลิงก์ของ steamcommunity.com group แล้วก็จำด้วยชื่อของกลุ่มเรานะครับผมที่เราตั้งไว้นะฮะเป็น URL ไว้นั่นเอง โอเคนะครับผม สำหรับเราได้กลุ่มแล้วนะฮะเราก็ต้องเข้าไปในเกมนะครับเพื่อทดสอบว่าเอ้ยถ้าเพื่อนเราเข้ากลุ่มแล้วเรียบร้อยนะครับผม เราต้องเข้าไปในเกมนะครับว่าเพื่อทดสอบว่ากลุ่มมันใช้การได้จริงหรือไม่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่านะกดเล่นไปเลยยูฮู ฮะเมื่อเข้าเกมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ เมื่อคุณอยู่ในกลุ่มแล้วและเพื่อนคุณอยู่ในกลุ่มแล้วนะฮะอย่าลืมบอกเพื่อนๆนะครับผมให้กดเข้าไปที่ character กันก่อนนะครับผมแล้วก็กดคำว่า Group นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมได้อยู่กลุ่มที่ชื่อว่า Windy q u e n นะครับผมเราก็เปลี่ยนใหม่นะฮะกดที่ MrBlackThio CH นี่นะครับผมคนอื่นอาจจะมาจอยกลุ่มผมแล้วก็กดเข้าไปในกลุ่มเดียวกันก็ได้นะครับผม ถ้าคุณเพียงอยู่แค่กลุ่มเดียวกันเท่านั้นนะฮะคุณก็สามารถเห็นเพื่อน ที่อยู่ใน อะไรในเกมของคุณแบบ ว่าจุดสถานที่เขาอยู่ตรงไหนแล้วนะครับผม เป็นไงล่ะครับไม่ยากกันเลยใช่ไหมล่ะนะฮะเอาไปลองทำกันได้เลยนะครับผมตอนนี้เมื่อคุณได้กรุ๊ปแล้วนะครับผม แต่ถ้าคุณไม่อยากมีกรุ๊ปเลยก็กดคำว่า no group นั่นเองนะฮะกดกรุ๊ปเหมือนเดิมดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมแล้วเราก็แค่กดเข้าเกมกันไปเลยนะครับผม นะฮะหลังจากที่เข้าเกมนะครับผมกับเพื่อนนะก็จะโชว์ให้ดูนะครับผมว่า เป็นยังไงเอาหายไปแล้วล่ะ เพื่อน
หาใครหาใครหาใคร
อ๋อนี่ไงเจอละ เปิ้ลลองวิ่งไปตรงนู้นดิตรงนู้นน่ะ วิ่งไปไกลเลยตรงนู้น นี่ตรงนู้นน่ะวิ่งไปข้ามเขาไปเลย นะครับผมนะฮะจะเห็นจุดนี้นะฮะสิ่งที่จะแสดงให้ดูในคลิปนี้คือเห็นไอ้จุดเจ้าจุดนี้นะฮะ นู่นครับเพื่อนไม่ว่าเพื่อนเราจะไปไกลแค่ไหนเราก็จะเห็นจุดนะครับผมว่า เขาอยู่ที่ไหนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับและผมขอให้พวกคุณแชร์นะครับผมเพื่อบอกต่อกับเพื่อนๆนะวิธีการเห็นจุด spot นะครับผมของเพื่อนๆที่อยู่ในเกม Unturned นะครับผมเป็นจุดขาวๆนะว่าเพื่อบอกตำแหน่งของเพื่อนที่เราต้องการจะเห็นนั่นเองถึงแม้เราไปอยู่เซิร์ฟคนอื่นนะครับผมเราก็จะเห็นตำแหน่งของเพื่อนคนนั้นนะฮะแต่เราจะไม่เห็นตำแหน่งของคนอื่นที่ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับเรานะครับผม